สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้ไพ่มีอะไรจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้างนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ เป็นแบบ timeless นะคะ ก็คือคุณคลิกมาดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะนะคะ มีกองให้เลือก3กอง กองหมายเลข2 5 7 เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจคุณมากที่สุดใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะ กองแรกกองหมายเลข2ค่ะ กองหมายเลข2นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งสิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณเลยนะคะไพ่อยากแนะนำคุณว่าขอให้คุณตัดสิ่งนี้ออกไปจากชีวิตนะคะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งนั่นจะทำให้ชีวิตสว่างสดใสมากกว่าเดิมไม่อยู่แบบมืดๆเหมือนเดิม แบบเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปกองหมายเลข5ค่ะ ไพ่กองหมายเลข5นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้กำลังมีใครบางคนเนี่ยเพิกเฉยต่อความรักความปรารถนาดีที่คุณมอบให้นะคะ และยังตั้งกำแพงใส่คุณด้วยนะคะ ซึ่งกระนั้นนะคะ คุณก็ยังคงกอดรัดกับความ สัมพันธ์นี้ไว้แน่นนะคะ ไม่ยอมปล่อยวางนะคะไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณปล่อยวางจากคนคนนี้เสียนะคะ เพราะในอนาคตนะคะ คุณจะพบกับคนใหม่นะคะ ที่จะมาทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะ มีความมั่งคั่งมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ คือจากเดิมคุณกอดไว้แค่4เหรียญนะถ้าคุณปล่อยทิ้ง4เหรียญนี้คุณก็จะได้10เหรียญนะคะ ขอให้ ทิ้งตรงนี้เสียนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปกองหมายเลข7ค่ะ กองหมายเลข7นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังใช้ศาสนาของคุณนะคะ เพื่อเยียวยารักษาจิตใจของคุณอยู่นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าอีกไม่นานนะคะ จะมีคนทางไกลนะคะ เดินทางเข้ามามอบความรักให้กับคุณอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามและคอมเมนต์นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อยากจะทำข้ออะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ